สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกะทิเซาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยววันนี้กะทิจะพาชมสวนอุ่นรักเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าในสวนของเราฝนตกเนาะสองวันฝนตกเนาะพี่น้องเนาะเรกิน แล้วก็ดอกไม้แล้วก็ผักอะไรแบบว่างามเลยเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวกะทิจะพาเดินดูเนาะพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวกะทิจะพาเดินดู ว่าสวนเราสวยขนาดไหน อันนี้ก็เป็นกระท่อมเนาะพี่น้องนี่ เป็นอ่าเป็นบ้านแหละไม่ใช่เป็นกระท่อม เป็นบ้านไว้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มจากมุมนี้กันเลยเนาะว่ามีอะไรดึง นี่ อันนี้เป็นดอกไม้เนาะพี่น้องนี่ บลูเมนเนาะ อันนี้ ก็มีผักหลายอย่าง อันนี้ก็ถั่วลันเตาเนาะ ถั่วลันเตาหรือว่าโบเน่นบ้านนี่เขาเรียกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นมะระนี่มะระ มะระก็ที่เอามาไว้ฝั่งนี่เนาะนี่ ปลูกในกระถางมันมีแดดมีลมเนาะนี่ เออ อันนี้ก็เป็นหอมเนาะพี่น้องเนาะนี่หอม หอมก็กำลังงอกกำลังขึ้นเลย มันหลายอย่างเนาะก็เลยเอามาแบ่งมาปลูกฝั่งนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ เห็นไหม ดอกไม้สวยๆบรรยากาศดีงามนี่เนาะ แวะมาทักทายกันวันนี้ก็ที่เอากระต่ายมาด้วยด้วยพี่น้อง เอากระต่ายมาด้วยให้นางได้แบบว่า เอ่อ มาวิ่งเล่นเนาะเออ นี่ผักบุ้งกำลังงามเลยพี่น้องผักบุ้ง เห็นไหมนี่ ปลูกใส่กระถางปีนี่ เออนี่เรียงแถวเลยดูสินี่ เยอะแยะเลยจ้ากำลังงอกเนาะผักบุ้งของเรา อาทิก็แวะมาทักทาย เอาบรรยากาศมาให้ชมเนาะนี่ หลังจากที่เราไม่ได้มาสองวันเนาะพี่น้องศุกร์เสาร์เพราะว่าฝนตกแรงเนาะ เลยไม่ได้มานี่ บรรยากาศดีจริงๆนะพี่น้องดูสินี่ สวนเอ่ออุ่นรักเนาะสวนผักในเยอรมัน เอาไว้มาพักผ่อนในช่วงหนาร้อนเนาะพี่น้องเนาะช่วงหนาร้อนเราก็จะได้ออกมา ทำกิจกรรมออกมา ปลูกผักกินออกมานั่งเล่นนั่งย่างบาร์บีคิวเนาะนี่ คนที่นี่เขาก็จะมาในช่วงหนาร้อนกันเพราะว่าหนาหนาวก็คงมาไม่ได้พี่น้องหนาหนาวนี่ก็หนาว หนาวมากเลยเนาะนี่ ดอกไม้ก็สวยๆเลยดูสินี่ งามเนาะจ้ะ บรรยากาศดีอบอุ่นพี่น้อง กะทิก็เลยให้ชื่อว่าสวนอุ่นรักไง ดูสิ แอปเปิลดกมากเนาะกำลังใหญ่เลย ถ่ายตอนนู้นยังไม่ใหญ่อันนี้แบบพัฒนาการของเขาเนาะพี่น้องดูสินี่ เออพัฒนาการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขึ้นเนาะ ว่าจะเป็นพริกเป็นผักเป็นดอกไม้เป็นผลไม้เนาะพี่น้องดูสินี่ งามเลยกำลังเบ่งบานเนาะ เชอรี่ก็นี่เห็นไหม สวย เออ วันนี้ก็ที่ไม่รดน้ำดอกเพราะว่า ชุ่มฉ่ำแล้วเนาะฝนตกแรงเนาะพี่น้องเนาะนี่ ดูผักว่างามจนนี่กินไม่ทันเลยเนี่ย โอ้ยจะถอนไปกินเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวจะวันพฤหัสวันเอ่อเมนถางเนาะพี่น้องเนาะวันพ่อหรือวันผู้ชายเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บไปฝากพี่น้องเนาะเออ เก็บไปฝากป้าฝากแม่ นี่ ดอกไม้สวยๆในสวนของเราเลยเนาะพี่น้องเนาะ ดูสิ ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าเนาะพี่น้องบรรยากาศเก้าโมงกว่าเนาะบรรยากาศยังแบบว่า ดีอ่ะ นี่ แดดจ้าเลย ดูสินี่ อืมตะวันขึ้นประมาณเก้าโมงกว่าเนาะพี่น้องนะตอนนี้ เออสะอาดเย็นสบายเลยในสวน อันนี้ก็ดอกทานตะวัน นี่ดอกไม้ซื้อมาจากโปแลนด์ ดอกอะไรก็ไม่รู้สวยเนาะฟังเสียงลม สินี่ ฟังเสียงลมไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ ดอกไม้เห็นไหมเบ่งบานสีม่วงสีเหลืองสวยเนาะ ไม่ต้องถามชื่อนะพี่น้องก็ที่ไม่รู้ว่า ชื่ออะไรบ้างเนาะ ดอกกุหลาบกำลังจุ๋มๆเลยตุ้มๆเลยเห็นไหมนี่ อันนี้สีแดงดอกสีแดง ไหมดอกสีม่วง สวยเนาะพี่น้องเนาะดูสินี่ เขามีความงามอยู่ในตัวเขาเลยเนาะดูสิ เออ บานใหญ่เลยจ้าสีเหลืองสีม่วง เดี๋ยวก็ที่จะเก็บภาพนิ่งให้ดูด้วยเนาะอืม เขามาดูเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไม่ได้มีแค่เรื่องสวนเรื่องอะไรมีหลายเรื่องราวเนาะ เออเรื่อง เอ่อ วาดรูปเรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรคือเป็นคนชอบบันทึกเรื่องราวไว้เนาะ กำลังบานเต็มเลย อันนี้ลงยังไม่หมดเนาะนี่มีมะเขือ แล้วก็มีพริกเนาะนี่สำรองไว้ลงยังไม่หมดพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ใหญ่เนาะเอาไว้ตรงนี้ก่อน เออยังไม่มีเวลามาหลาย ดูสิสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ คนเขาก็เริ่มออกมาสวนกัน อันนี้ก็พักไอ้ผ้ายางตรงนี้มันเก่ามันเปื่อยเนาะกะทิก็เลยไม่ได้เอามา เอ่อกางเพิ่มปีนี้ก็ปล่อยอย่างนี้เลย ก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องนี่ผักกาดขาว อู้กำลังงามเลยจ้ะ เอาไปจิ้มส้มตำเนาะพี่น้องเนาะ เออ โอ้หอมดูสินี่ อันนี้ก็แตงอันนี้ก็มะยมฝรั่งปีนี้ไม่ค่อยงาม ก็มีงามเดิ่งไม่งามเดิ่งเนาะอันนั้นข้าวโพดพี่น้อง นู่นกระต่ายของเราอยู่นู่น เห็นไหม อันนี้ก็ถั่วเยอรมัน คะน้าก็กำลังงามเลยพี่น้องคะน้าเบี้ยคะน้าเนาะ อืมจะเอาไปปลูกตรงไหน เต็มพื้นที่หมดล่ะ ดูสินี่ คะน้าห่อเดียว หวานแบบ มือนักก็เลยเยอะเลยเนาะพี่น้องดูสิ ไม่เป็นไรเนาะงามอันนี้ก็หอมแบ่ง อันนี้กะทิก็เอามา เอ่อปักเพิ่มเห็นไหมนี่ขนาดเรียงแถวยาวไป กำลังงอกเนาะพี่น้องเนาะนี่หอม หอมก็กำลังงอกเลยหอมแบ่งเนาะดูสินี่ ทักทายกันอยู่สวนเยอรมัน สวนสวยงามนี่ดอกไม้มาดูดอกไม้ ดอกใหญ่เลยเนาะดูสินี่ มีแมงอะไรมาตอม อืมดอกงามจริงๆนะพี่น้องดูเกสรเขาอ่ะ เออดูสินี่ มันมันปลิวเกสรมันปลิวมาสวนกะทิมันก็งอกเนาะเห็นไหมนี่ นู่นมันปลิวมาจากสวนเขาฝั่งนู่น ดีเนาะพี่น้องเนาะ ดอกเขาสวยดอกเขาใหญ่ดีเนาะ เห็นไหม เออ นี่แหละ ผักหลายอากาศดีงาม สวนกว้างขวาง กะทิขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เขามา ชมเขามาติดตามกันเนาะเออ มันน่าอยู่จริงๆนะเห็นไหม ความสุขของคนอยู่ต่างแดนอยู่ไกลบ้านเนาะ ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำเหมือนเราได้อยู่ไทยอ่ะ เนี่ยนี่ก็พันธุ์สีแดงนี่ดอกกุหลาบกำลังตุ้มเลยพี่น้อง เอ้ยดูกระต่ายมันสนุกพี่น้องมันวิ่งเล่น อันนี้ถั่วยาวบ้านเราเนาะนี่ถั่วยาว เออ อันนี้ก็มะเขือเทศ เห็นไหมนางได้ออกมานางก็ดีใจ ได้วิ่งเล่น เออมีตัวเดียวแต่ก่อนมีสองตัวนางก็ ป่วยตายตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเออ เพราะว่า ก็เลยเหลือตัวเดียวนี่ก็ดอกไม้เนาะ สนุกสนานเลยนะ โคโคนัท โคโคนัท คุสคุส โคโคนัท มันชื่อโคโคนัทเนาะ ตัวมันเป็นสีขาว ที่ก็เลยให้ชื่อว่าโคโคนัท นี่แตงกวาก็ กำลังงามเนาะพี่น้องเนาะ ดูสินี่ เออ ให้เขากินให้เขาไหลพื้นที่กว้างเนาะ เห็นไหม นางก็ได้วิ่งเล่นเนาะ เหมือนคนเองแหละพี่น้องได้ออกไปข้างนอกก็มีแรงเลยเห็นไหม ไปอยู่แต่ในบ้านเนาะ เออ นี่แหละ วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรมาก มา มาดูเนาะ หลังจากฟ้าหลังฝนเป็นยังไง เราก็เลยมาดู อู้ ดอกกุหลาบกำลัง ตูมกำลังดอกเลยพี่น้องดูสินี่ เป็นซุ้มดอกกุหลาบเนาะ นี่เป็นซุ้มใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เขาเบ่งบานเนาะพี่น้องเนาะ คงจะสวยเลย เขาจะบานเต็มนี่เลยนะ เออ นี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมเนาะพี่น้องเนาะ แวะมาทักทายกันเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มีความสุขกันหลายๆเด้อจ้า